แต่กันชนดูแล้วไม่รอดฮะมีถลอกหลายจุดอยู่ตามขอบมีถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวใช้แต้มเอาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเก็บสีเฉพาะบริเวณที่ถลอกให้สเกิร์ตก็เช่นเดียวกันนะเก็บสีเฉพาะบริเวณที่ถลอกมีงัดงัดหน่อยเนาะอันนี้เดี๋ยวก็ซ่อมให้เช่น สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้เป็นเก๋งเล็กที่ทั้งทนทานประหยัดน้ำมันที่สำคัญเหมาะสำหรับคนงบน้อยฮะและวันนี้ต้องถือว่าใหม่น้อยจริงๆกับคันนี้เลย สองพันสิบสี่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G Auto ใหม่ แปดหมื่น โมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าเจ้าของคนแรกออกต้นปี สองพันสิบสี่ เลยเป็นรถบ้านสองมือฮะดูแลรถดีทั้งสองท่านแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้แปดหมื่นกิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเปิดราคากันเลยดีกว่านะฮะหน้าร้าน Walk In วันนี้เราตั้งขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับลูกค้าทั้งเงินสดเงินผ่อนเครดิตดีก็ยังฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะลดเลยครับเหลือเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้าฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะครับเจ็ดสิบสองงวดตก ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองหรือวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอ่าวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้แหละนะเดี๋ยวให้ดูกันเลยสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเป็นยังไงสวยขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บเพิ่มบ้างหรือเปล่ามาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้โลโก้สวยนะกระจังหน้าดู minimalist สวยมากเลยไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยครับตัว G โคมไฟเหลืองเบาๆเดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวให้อูสีเขาขัดให้นะ สีสันกันชนดูแล้วมีไฟตัดหมอกก่อนอไฟตัดหมอกมีให้ไฟหน้าสองฝั่ง นะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟเหลืองและสิบเอ็ดปีประมาณนี้แหละเดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งนะมีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัวนะฮะอ่ะฝาโปร่งดูแล้วสีสันเรียบร้อยใช้ได้นะฮะ เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนเก็บสีมีอยู่แล้วสิบกว่าปีต้องมีกันบ้างวันนี้สีสันฝาโปร่งสวย ดูแล้วไม่มีรอยอะไรต้องทำนะฮะแต่กันชนดูแล้วไม่รอดฮะมีถลอกหลายจุดอยู่ นะทั้งซ้ายทั้งขวาตรงกลางอาจจะไม่มีแต่ซ้ายขวาเนี่ยมีรอยหมาข่วนเยอะอ่ะกันชนเดี๋ยวเก็บให้ทั้งชิ้นเลยละกันนะครับภาพรวมแถบขวาเท่าที่ดูชิ้นใหญ่รอยใหญ่ไม่มีนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตแถมมาถึงเจ้าของเดิมซ้ายขวานะครับ ประตูสีสันโอเคใช้ได้ เคาะไปก็ยังบางนะยังใสตามอายุสิบเอ็ดปีนะตามขอบมีถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวใช้แต้มเอาแล้วกันนะฮะชิ้นใหญ่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมือจับจริงๆต้องบอกว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้เป็นฝาครอบโครเมียมที่เขาใส่เพิ่ม ฟิล์มพอได้กันศาสตร์โอเคเจ้าของเดิมให้มาพอได้กระจกข้างสีสันเรียบร้อยมาพร้อมไฟเลี้ยวหลังคาสีสันโอเคใช้ได้ นะฮะอันนี้คือติดเล่นๆนะฮะตามสเปคไม่มีนะฮะติดเพื่อความสวยงามจริงๆมันจะเป็นหลังคาเรียบๆสีสันด้านบนยังใช้ได้ขอไปยังบางนะฮะรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยโอ้โหได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะฮะแล้วก็แม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับจากแม็กเดิมโรงงานเขาเปลี่ยนเป็นแม็กแฟชั่นมาให้เราเท่ๆหน้าเงาร่องดำแม็กพอได้นะฮะก็สิบกว่าปีประมาณนี้มีลอกๆบ้างแต่โดยรวมก็อันนี้ขายตามสภาพส่วนยางคู่หน้าต้องบอกว่าคันนี้ผมจะเปลี่ยนให้เฉพาะคู่หน้านะฮะเพราะว่าคู่หน้านี่ค่อนข้างโล้นนะเป็นฮันกุ๊กที่โล้นแล้วนะครับแต่คู่หลังเนี่ยยังสวยเป็นเบอร์หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะฮะส่วนคู่หลังไปตามนี้นะฮะคู่หลังขออนุญาตตามสภาพเพราะว่าพอได้นะครับเราขายราคาถูกแล้วก็คู่หลังเอาไปเดิมๆปีสิบเก้าของฮันกุ๊กนะฮะเบอร์เดียวกันนะฮะอ่ะเปลี่ยนให้เฉพาะคู่หน้านะฮะ อ้าวต่อมาโครงสร้างกันต่อนะประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมายังสวยมากนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม ซอกประตูด้านในก็เดิมๆนะแห้งๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับอ่ะเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะครับหัวน็อตเดิมหมดนะฮะซอกเซิร์กด้านในเดิมหมดไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรสติกเกอร์ เดิมๆโรงงานสวยงามหัวน็อตเดิมๆหมดนะฮะ เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเหนียวเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในเดิมหมดนะ ซอกในเดิมหมดฮะแก้มขวาหัวน็อตเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับด้านหลังกันต่อนะฮะก็มีสปอยเลอร์จากเจ้าของเดิมแถมมาให้เป็นรุ่น G นะครับ ไฟท้ายซ้ายโอเคเรียบร้อยสวยงามฝากระโปรงหลังสีสันเรียบร้อย มีขนแมวเบาๆแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรไม่ต้องไปยุ่งนะฮะปล่อยตามธรรมชาติได้ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสมบูรณ์กันชนหลังสีสันเรียบร้อยสเกิร์ตมีขนแมวเบาๆนะปล่อยตามธรรมชาติได้มีเซ็นเซอร์เพิ่มมาด้วยสองจุดนะ กันชนฝั่งนี้อ๋อมีถลอกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเก็บสีเฉพาะบริเวณที่ถลอกให้นะสเกิร์ตก็เช่นเดียวกันนะเก็บสีเฉพาะบริเวณที่ถลอกให้นะครับ ฝาท้ายไม่มีปุ่มเปิดปิดอะไรนะฮะต้องดึงจากด้านในไม่ก็ขันกุญแจเอาผ้าตะเข็บเดิมๆเลยแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายน็อตเดิมฮะไม่มีถอดเลย ฝาโปร่งหลังเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบน็อตฝาโปร่งเดิมหมดฮะไม่มีถอนไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบครับมุดเข้าไปด้านในผิวแห้งเดิมหมดนะเม็ดอาร์คสวยงาม พรมด้านล่างยังสวยใช้ได้นะฮะอ่า รุ่นนี้มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะฮะด้านหลังเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนแห้งสนิทนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊ส หนึ่ง อาร์ คมคมสติกเกอร์อยู่ครบครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดฮะฝั่งนี้ก็เดิมหมด หนึ่ง แอล คมคมสติกเกอร์อยู่ครบสีสันแถบซ้ายเท่าที่ดูก็ใช้ได้ ก็จะมีนิดนึงคือขอบประตูซ้ายอาจจะต้องมีงัดงัดหน่อยเนาะ งัดขึ้นมาแล้วก็เก็บสีที่ขอบแต่ส่วนตรงกลางชิ้นใหญ่เนี่ยโอเคไม่ต้องทำอะไรขัดไปอย่างเดียวก็พออ๋อแล้วก็มีสเกิร์ตแตกนิดนึง อันนี้เดี๋ยวก็ซ่อมให้เช่นกันนะสำหรับชายสเกิร์ตด้านล่างนะมือจับจริงๆมันสีตัวรถนะอันนี้เขาใส่ฝาครอบมาเนาะรุ่นนี้ยังมีกันขโมยจากโรงงานมาให้นะฮะเจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันสาดมาเรียบร้อยกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับล้อแม็กแฟชั่นนะพอได้นะก็ยังโอเคสวยมีถลอกบ้างเบาๆอันนี้ขายตามสภาพยางเราเปลี่ยนให้เฉพาะคู่หน้านะฮะเพราะว่าคู่หน้าค่อนข้างโล้นมากๆเลยได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะฮะแม็กหลังซ้ายก็ใช้ได้ยางหลังเราไม่เปลี่ยนนะเราขายตามสภาพเพราะว่าดอกมันยังเหลือเยอะนะไปตามนี้ได้เลยโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตเนิร์ดลายเดิมหมดนะฮะซอกในพวกนี้เดิมหมดเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเลขเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด ฮะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี ที ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ นะฮะเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกด้านในเดิมหมดครับแก้มซ้ายน็อตก็เดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยภาษีต่อแล้วจ้าหมดมกราปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเคยเปลี่ยนนะฮะก็ตามอายุ สิบเอ็ด ปี นะครับ ก็ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปตัวนี้จะเป็นเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี วี วี ที ไอ ฮะไม่เคยติดแก๊สครับไม่แท้ๆ แปดหมื่น โลฮะแล้วมาดูโครงสร้างของเขาเลยฮะว่า สิบเอ็ด ปีเนี่ยยังเดิมมากๆนะซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตไม่มีขยับเบ้าโช้ค หนึ่ง อาร์ คมคมรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแห้งๆอยู่ครบทุกเม็ดเลยสติ๊กเกอร์เรียบเนียนหัวน็อตคานเดิมหมดแก้มน็อตเดิมเบ้าโช้คแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คสวยๆแชสซีแห้งคานขวาน็อตเดิมไม่มีขยับคานกลางก็เดิมฮะแล้วมีเลขหนึ่งคมๆด้วยนะฝั่งซ้ายก็เดิมฮะน็อตไม่ขยับไม่ถอดรูกลมคมกริบแบตเตอรี่เกินหกเดือนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ก่อนออกรถให้แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ หนึ่ง แอล คมคม ซอกในเดิมรูกลมน็อตเดิมแม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่ถอดเลยสุดยอดด้านใต้แห้งสนิทเลยนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเนียนกริบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นฝาโปร่งน็อตไม่ถอดเลยโอ้ยสุดยอดฮะสิบเอ็ดปีฝาแท้สลักโตโยต้าด้วย ถือว่าเดิมมากนะครับไมล์แปดหมื่นเดี๋ยวไปดูด้านในกันที่เห็นนี้เป็นเบาะหนังผมไม่ได้ทำเจ้าของเดิมให้มานะครับ รุ่นนี้นึกก่อนจำไม่ได้ <laughs> เบาะผ้าหรือเบาะหนังตอนออกห้างจำไม่ได้แต่วันนี้ที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมให้มานะฮะก็โอเคนะใช้ได้ฟอกขึ้นมายังดูดี นะอาจจะมีพ่นนิดหน่อยตามขอบนะฮะที่เหลือตรงกลางยังสวยใช้ได้ไปตามนี้ได้เลยนะครับ แผงประตูงานพลาสติกสวยมากนะฮะมือจับมีรอยเล็บก็ไม่แปลกสิบเอ็ดปีอ่ะเดี๋ยวพ่นให้นะครับชิ้นนี้ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็โอเคนะยังใช้ได้อยู่พอได้ไปตามนี้นะประตูหลัง ฟิล์มอ๋อ สาม เอ็ม โอเคยังพอได้แผงประตูยังโอเคยังสวยเบาะด้านหลังก็สวยนะฮะเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยไปตามนี้ได้เลยสวยมากเป็นสีครีมนะครับตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะเราจะมาลองนั่งกันว่าเป็นไงก็พอดีพอดีนะฮะตามสไตล์เก๋งเล็กอาจจะไม่ได้กว้างเหมือนรถใหญ่ ก็พอดีพอดีเข่าชิดพอดีเลยถ้าจะให้สบายก็คนขับขึ้นไปซะหน่อย นะฮะตัวเบาะก็เอนประมาณนี้นะฮะก็ตามสไตล์รถเก๋งคงจะเอนมากกว่านี้ไม่ได้แต่ก็ถือว่านั่งสบายนะฮะก็เน้นใช้ในเมืองวิ่งทางไกลพอได้ไม่ถึงกับสบายเหมือนรถใหญ่นะเป็นรถเก๋งเน้นใช้ในเมืองนะครับตัวเบาะโอเคนะเจ้าของเดิมให้มาถือว่าสภาพเบาะยังค่อนข้างดีนะครับแผงประตูสวยใช้ได้นะฮะฟิล์ม สาม เอ็ม ก็ยังโอเคยังสวยนะครับประตูหน้าซ้ายก็โอเคนะฮะสวยมือจับในรอยขีดข่วนนิดหน่อยเดี๋ยวพ่นให้นะฮะฟิล์ม สาม เอ็ม ก็โอเคยังพอได้ตัวเบาะด้านซ้ายสวยนะฮะไปตามนี้ได้เลยนะ อ่ะไปลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบนี้แบบเสียบกุญแจสำรองมีให้ท่านครบนะครับเข้ามานั่งกันเลยนะสตาร์ทมาแล้วอันนี้ไมล์แท้แน่นอนฮะ แปดหมื่น โลแท้ๆถือว่าไมล์น้อยมากกับรถ สิบเอ็ด ปี ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะตัว G เนี่ยจะได้แอร์ดิจิตอลปรับอุณหภูมิปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับทิศทางทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแป้นกลมๆนี้อันเดียวถือว่าดีไซน์เจ๋งมาก นะมีแอร์ auto ด้วยนะโอเคแอร์เย็นใช้ได้เลยคอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆเรียบๆสวยๆถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอมาแบบคลาสสิกครับ นี่ขายกันแบบเดิมๆโรงงานเลยคลาสสิกมากเล่น ซี ดี ได้ ยู เอส บี ได้ นะฮะ เอ็ม พี สาม ไม่รู้ได้เปล่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง เอ็ม พี สาม บลูทูธไม่มีนะฮะเครื่องเสียงเดิมติดรถมา เฮ้ยยังใช้ได้นี่สุดยอดคลาสสิกด้านล่างเป็น power outlet นะฮะ ด้วยความเป็นรถ gen แรกๆ ยู เอส บี มีแค่ช่องเดียวคือด้านบนนี้นะฮะกับ เอ ยู เอ็กซ์ เกียร์ รุ่นนี้นึกก่อน ซี วี ที หรือยังวะไม่แน่ใจน่าจะยังน่าจะเป็นเกียร์ดั้งเดิมสี่ speed นะฮะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ข้อดีก็ทนไม้ทนมือแล้วก็ อัตราเร่งดีนะฮะมีแค่สี่เกียร์ใช้ง่ายๆนะเบรกมือทั่วไปนะฮะ ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกแข็งๆเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆไม่มีอะไรแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกหนึ่ง พวงมาลัยนะฮะก็มี multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้ นะฮะอย่างอื่นไม่มีแล้วโลโก้สวย วัสดุพวงมาลัยโอเคนะสวยมากสิบเอ็ดปีสภาพถือว่ายังดี ปรับได้กี่ทิศทางมาดูพร้อมกันลงขึ้นลงขึ้นอ่าได้แค่ขึ้นกับลงนะกระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้หนึ่งบานคนขับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะเยี่ยมไปเลยนะโอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับด้านบนเพดานด้านหน้ามีไฟคู่หนึ่งอ้าวหมดแล้วให้มาแค่ด้านหน้าน้อยไปหน่อยที่บังแดดเป็นสีครีม ฝั่งขวามีกระจก ฝั่งซ้ายอ๋อก็มีอันนี้บานหักอันนี้ขายตามสภาพเพราะเวลาไปซื้อมันไม่ขายแยกมันจะขายทั้งหมดนี่แต่ก็ตามอายุอันนี้ตามสภาพนะครับเพดานโอเคนะ ใช้ได้สีครีมยังดูดียังสวยนะเกะซ้ายปุ๊บมายังมีแฟ้มให้นะนี่นะครับ มีคู่มือใช้งานนี่คลาสสิกมาก มีซีดีแนะนำการใช้งานโอ้โหคลาสสิกสุดๆนะ อ่ะคันนี้มีเล่มเรียบร้อยแล้วปีผลิต สองพันสิบสาม นะฮะออกรถต้นปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนมกราคม สองพันสิบสี่ นะครับป้ายกรุงเทพเลยสีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี ที ลงท้าย หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด วาย แปดหกเจ็ดสามศูนย์สี่ เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าอ่าลองขับกันมีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาด้วยเออเจ๋งมากๆเลยนะสะดวกสบายมากๆนะครับอยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวก่อนก็ได้นะฮะดูวงเลี้ยวกันก่อน ป๊าบไปแล้ว ตีโค้งกันไป ก็ตามไซส์นะฮะรถเก๋งเล็กขนาดนี้ก็วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วกลับรถง่ายๆสบายๆ นะครับเหลือๆเลยนะฮะเข้าออกตรอกซอกซอยมุดกันได้เต็มที่โอเคนะช่วงล่างยังพอได้นะฮะก็ถือว่ายังแน่นนะครับแล้วก็เร่งดีด้วยโอ้พุ่งเลย พันห้านะร้อยเก้าแรงม้าขับพุ่งเลยในเมืองนี่เหลือๆแน่นอนออกต่างจังหวัดพอได้นะฮะพันห้าพอวิ่งได้นะครับแอร์เย็นเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้ กล้องไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมกล้องหลังให้ นะแต่ว่าเป็นแบบ อยู่ในกล้องเดียวอ่ะกล้องบันทึกหน้านะฮะแต่ว่าดูได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับโอเคพวงมาลัยก็ถือว่าเบานะครับขับง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือว่าคนเน้นใช้ในเมืองเน้นความคล่องตัวนะครับ โอเคใครงบน้อยนะฮะอยากได้เก๋งเล็กๆที่ทนไม้ทนมืออะไหล่ถูกประหยัดน้ำมันบอกเลยตัวนี้แหละ คุ้มมากๆนะฮะกับ Vios ไมล์แท้ แปดหมื่น โล ไปดูราคากันอีกทีไปอ่าก็ถือว่าเป็นเก๋งเล็กที่ทนไม้ทนมือประหยัดน้ำมันครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยแต่อยากได้รถที่มันทนทานใช้งานง่ายๆครับวันนี้เป็นรถบ้านไมล์น้อยจริงๆนะกับคันนี้เลยฮะ สองพันสิบสี่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G Auto ไมล์ แปดหมื่น เป็นรถบ้านสองมือนะฮะสภาพดีนะครับแม้ว่าจะอายุรถเนี่ยสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วนะแต่ว่าสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยมากๆเลยนะฮะอ่ะราคากันเลยดีกว่านะฮะหน้าร้าน Walk In ครับวันนี้เราตั้งขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะเครดิตดียังฟรีดาวน์ได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนเลยลดเลยครับราคาพิเศษเหลือเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้าฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเริ่มต้นสบายๆเจ็ดสิบสองงวดตก ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองหรือวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเกินสิบปีเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบไม่ได้มีให้แต่เดี๋ยว สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เองสามส่วนนะเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเท่านั้นไม่พอฮะเดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยสำหรับคนงบน้อยนะวันนี้ได้สีขาวได้ไมล์แท้ แปดหมื่น โลเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวไม่ทีมงานไปเราไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาทีรีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.